เอาละครับสวัสดีเพื่อนที่รักนะครับวันนี้มาอยู่กับผมแบงค์กับเกม Crypto Civ ก่อนในคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำผู้ลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวนะเพื่อนกลับมือแล้วครับสำหรับเกมสายฟรีในมือถือที่ทุกคนสามารถเล่นกันได้ในเครือของ CBD นะครับก็เป็นเกมที่ผมเพิ่งรีวิวไปก็คือ Bitcoin นะครับคล้ายๆกันเกมนี้เป็นแนวตั้งอีกแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถ search ชื่อเกมนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะชื่อเกมนี้ไว้ข้างล่างใต้คลิปก็ไปเล่นกันได้เลยนะครับเกมนี้มันจะมีในเรื่องของความน่ารำคาญก็คือโฆษณานะครับถ้ามันมีปิดในเรื่องของโฆษณาได้เนี่ยผมว่าแม่งสนุกมากนะครับในเรื่องของตัวเกมนี้นะเพื่อนๆก็ก่อนที่เราจะเข้าในคลิปนะครับถ้าใครที่ยังไม่มีตัวของ CBD นะครับเพื่อนๆก็ดาวน์โหลดมาผมแนะนำว่าล็อกอินผ่านการสมัครปกตินะครับเพราะว่าเพื่อนๆจะสามารถล็อกอินผ่านในหน้าเว็บไซต์ได้แต่ถ้าเราล็อกอินผ่านตัวของGoogle นะครับหรือตัวของApp Store เนี่ยมันจะมีปัญหาในเรื่องของการล็อกอินภายในหน้าเว็บเพื่อนๆจะแบบว่าหงุดหงิดมากนะครับแบบบางทีเราก็ไม่อยากเข้าเว็บเราอยากเข้าตัวของเว็บไซต์นะครับตรงนี้ผมแนะนำว่าสมัครแบบปกติดีกว่าโอเคนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปในตัวเกมกันเลยดีกว่าเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะขอมาเปิดหน้าตัวของ CBD นะครับเราจะได้รู้ในเรื่องของตัวเครือข่ายนะ เอา โอเคนะครับก็ผมเล่นผ่านตัวของ LD Player นะครับเกมนี้คล้ายๆตัวของCat Away นะครับเพื่อนๆก็นี่นะครับก็ภาพแบบตรงนี้เลย Cat Away นี่ผมเล่นผ่านตัวของมือถือนะครับแต่อันนี้ผมเล่นผ่านตัวของ LD Player จริงๆผมปรับเป็นแนวนอนแล้วมันรู้สึกว่า เวียนหัวนะครับก็เลยเล่นเป็นแบบนี้แทนนี่วิธีการ earn นะครับก็จะได้ตัวของเหรียญ Satoshi นะครับขั้นต่ำในการถอนก็คือ300แต่จริงๆอ่ะคือเขาให้ถอน300ต่อวันนะเพื่อนๆก็แปลว่าเราอ่ะสามารถถอนได้ขนาดไหนก็ได้นะครับแต่ผมลอง35 50อ่ะ มันชอบ error ครับแต่ก่อนมันถอนได้50มันถอนได้30มันถอนได้แต่ตอนนี้ผมแนะนำว่าถอน300แต่ไอ้300นี้เพื่อนๆเราสามารถถอนได้นะครับถอนได้หลาย ID นะเพื่อนๆจะสามารถแบบเราเล่นแบบครบ300อันนี้แล้วมันจะมี cooldown นะครับเพื่อนๆก็ไปเล่นอีก1ตัวของ ID ก็ได้นะครับสามารถเล่นได้เยอะเพราะว่าในการถอนเกมเนี้ยมันง่ายมากนะครับในเรื่องของการถอนเนี่ย ผมต้องพูด ถึงในเรื่องของอีกคลิปหนึ่งเลยนะครับเพราะว่ามันวันนี้เราไม่สามารถมาถอนให้กับผมไม่สามารถถอนให้กับเพื่อนๆได้นะครับอันนี้เนี่ยนะครับมันก็จะมีโฆษณาแบบนี้นะเพื่อนๆ
ช็อปที่ Shopee ถูกชัวร์จริงๆ
ถูกจริงๆ Shopee นะครับถู
เทียบมาให้ละว่าถูกชัวร์
กมาก <laughs> ถูกจริงๆนะครับ12 12อย่าลืมไปช็อปกันด้วยนะเพื่อนๆเนี่ยนะครับมันก็จะลำบากในเรื่องของการทำคลิปไม่รู้จะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะไม่หรอกผมว่าไม่ได้ค่าโฆษณาไปด้วยแหละนะครับก็อันนี้จะให้เพื่อนๆดูโฆษณาก่อนนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะตัดโฆษณาที่มันเด้งขึ้นออกจากคลิปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะเบื่อกันก่อนนะครับมีแต่โฆษณามันโฆษณาขึ้นบ่อยมากถ้าเรา active นะครับแต่ถ้าเราปล่อยไว้นิ่งๆมันจะไม่ค่อยขึ้นนะแล้วก็จะมีโฆษณาในการเก็บในเรื่องของตัวเหรียญ Bitcoin เก็บในเรื่องของตัวเหรียญภายในเกมเหรียญภายในเกมนี่สำคัญมากนะครับเรา ก็มาตรงนี้นะครับอัปเกรด นะครับเห็นไหมเงินเราลดละ ตรงนี้นะครับแล้วก็อันนี้ต่อนะครับขยายไปต่อเกมนี้จะดีกว่า Castaway ตรงที่ว่าเลยนะเพื่อนๆมันมีตัว quest ให้ทำด้วยครับแต่เหรียญมันจะหายากกว่าตัวของ Castaway ที่ผมเคยรีวิวไป ก็ตรงนี้จะมี ไก่เมื่อกี้นะ มีไหมเราเดินมาดูนะครับ ก็อันนี้เราจะเก็บมาก่อนเงินเราไม่มีแล้วครับเราต้องไปหาพวกไม้พวกโคนมาขายก่อนเมื่อเพื่อนๆเริ่มเล่นนะครับมันก็จะมีการสอนอยู่นะ มีเสียงปะ ผมลองเปิดเสียงไม่มีเสียงนะครับ เกมนี้ไม่มีเสียงเฉยเลยวะ เป็นเพราะอะไรเหตุใดเธอต้องไป <laughs> โอเคอันนี้เต็มนะครับเดี๋ยวเราไปเอาก่อน ก็เนี่ยได้มา600ก้อนนะครับก็น่าจะขายได้อิ่มๆเลยนะ ขยายต่อนะครับปั๊บ ปั๊บ โอเคนะครับก็ตรงนี้เรามีอยู่ 4M นะครับตรงนี้ก็จะมีในหน้าเอาดินเหนียวนะครับมาแลกตัวของไม้นะครับเห็นไหม ดินเหนียวจะเท่ากับ2อันเนี่ยนะครับ15ดินเหนียวแล้วก็แปลดินเหนียวมาเนี่ยตรงนี้มันมีอะไรให้เล่นดีครับในเรื่องของตัวเกม โอเคแล้วก็มาแลกตรงนี้ ใส่เข้าไป30นะครับเนี่ยเราจะได้ตัวของ อันนี้มาครับไม้แล้วก็จะเป็นมันบอกให้ไป ปลดล็อกหินนะทำเป็นนี่ครับอัปเกรดหินโอ้เงินไม่พอ โอ้ไม่ เงินมันช่างน้อยนิดจริงๆขยายตรงนี้ก่อนตรงนี้น่าจะเป็นหินนะผมว่า โอเคนะครับ มันมี2วิธีอ่ะก็คือการดูโฆษณานะครับเราจะได้เงินแล้วก็การดูโฆษณา2อันนี้จะเป็น speed ในการวิ่งแล้วก็เป็นตัวของ income นะครับเหรียญที่เราจะได้นะ แล้วก็เลเวลเรา up แล้วด้วยนะครับนี่เพื่อนๆตรงนี้อ่ะมันจะได้เหรียญนะครับแล้วก็ได้เพชรไป up skill นะครับแล้วก็ตัวของเหรียญ BTC อันนี้ก็ผมขออนุญาตพาเพื่อนๆไปดูโฆษณานะครับเพื่อนๆจะได้เห็น นี่นะครับนี่จะเป็นโฆษณา ตามที่เห็นกันเลยนะครับแล้วก็ย่อเข้ามาใหม่ ก็ให้เพื่อนๆดู2ครั้งก่อนนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการได้เหรียญตัวของ BTC มาเพราะว่าสมมุติถ้าผมตัดไปเดี๋ยวเพื่อนๆจะงงว่าเฮ้ยทำไมผมเหรียญผมไม่ขึ้นเลยทำไมผมเล่นไปแล้วชาโตชิผมไม่ได้เลยนะครับมันก็อาจจะ มีข้อสงสัยเยอะนะครับก็อันนี้จะไม่ตัดละกันให้ดูไปก่อนในการได้ก็จะดูให้จบหลอดนะครับแล้วก็การกระบาดเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับที่เราดูไป นะครับนี่นะ ก็ตรงนี้เราก็สามารถเล่นได้นะครับรออีก5วิคือจริงๆถ้ามันมีรีมูฟโฆษณาผมแม่งแบบเติมมานะเว้ยเติมเพื่อเพื่อนแบบมารีวิวให้เพื่อนดูเลยจริงๆเพราะว่าแบบมันรำคาญจริงๆนะ <laughs> อย่างน้อยๆคือเราได้วันละ300ซาโตชิใช่ปะอย่างน้อยๆมันก็พอไปวัดไปวาได้นะครับนี่38แต่เมื่อกี้มันขึ้น36อยู่นะนี่นะครับอันนี้คือการดูโฆษณาที่เราได้ตัวของเหรียญมา 5,000 จริงๆควรดูนะเพื่อนๆอันนี้ผมต้องการเงินนะครับผมจะบูตเงินก่อน ตอนนี้ไม่ได้นะครับเอาอะไรดี speed ไหม speed หน่อย เนี่ยเกมนี้มันโอเคมันดีตรงนี้แหละครับ ก็ขายไปนะครับอ่ะโอเคครับเพื่อนๆเรามาแล้วนะครับเมื่อกี้ผมได้อัปเกรดนะครับไอ้ตรงขุดหินมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราไปตรงนี้ นี่อัปเกรดหินไปเลยนะครับตรงนี้ max ละ max อัปเกรด ก็ เดี๋ยวเราเดินดูก่อนนะครับตรงนี้ใช้ได้ไม้หนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเก็บตัวนี้มานะครับตอนนี้เงินเรามีอยู่ 6K นะครับ แล้วก็เหรียญตัวของชาโตชิมีทั้งหมด38ครับ นี่นะครับแล้วก็ส่งไปนะครับ อันนี้บอกว่าให้ไปขุดหินนะครับมาขายเป็น coin นะครับเราขุดหินก่อน ตรงนี้นะครับเป็นคอลเลกชันหินเห็นไหม ก็ตรงนี้จะปลดล็อกได้คือ38บล็อกนะครับเราต้องไปหาปลดบล็อกก่อน อย่างที่ผมบอกเพื่อนๆไปนะครับว่าเกมนี้โฆษณามันเยอะมากนะครับจริงๆเราเหมือนแบบไปดูโฆษณาเลยนะครับเอาตามที่ผมรู้สึกเหมือนเราไปนั่งดูโฆษณาเพื่อที่รับเหรียญชาโตชิแหละเพื่อนๆเหมือนภาพในอดีตลอยมานะครับ ก็นี่ไงมี quest ให้เราทำอีกแล้วนะครับ ก็คุยกับ quest มันให้มันต้องการไม้ไปเนี่ย ต้องการอะไร พี่ชายต้องการอะไรครับ speed boost ช่วย อ่ะนะครับนี่เห็นปะต้องการไม้นะครับทั้งหมด150นะครับ อันนี้น่าจะวนไปตรงนั้นพอดีแล้วก็ craft ตรงนี้ อันนี้น่าจะเป็น plank นะครับไม้แปรรูปแล้วนะครับก็ตรงนั้นจะเอาดินไปทำมนู้นอันนี้ก็ โอเคนี่นะ เนี่ยครับแป๊บเดียวเสร็จละเห็นไหมเราจะได้ตัวของเปอร์เซ็นต์ในการ boost ขึ้นมาในการตัดไม้ขึ้นมาครับรอมันคุยจบ คือมันดีตรงที่ว่าที่ผมบอกไปต้นคลิปว่ามันมีในเรื่องของตัว quest ให้ทำอ่ะผมชอบตรงนี้แหละครับตรงนี้เราแปรรูปได้นะ ใช้30นะครับนี่เราจะได้มา ได้มาแต่ผมไม่แน่ใจว่าเราต้องขายตรงไหนนะเพราะตอนนี้ผมเดินดูมันมีอยู่จุดหนึ่งที่เราต้องไปก็คือเป็นในเรื่องของ การสร้างฐานข้างบนครับตรงนี้จะมีสะพานให้เราสร้าง เพื่อนเห็นว่ามีสะพานเห็นไหมแล้วก็โฆษณาอีกแล้วนะครับอ่ะโอเคนะครับเพื่อนๆก็น่าจะ เพื่อนๆน่าจะเข้าใจกันแล้วนะครับสำหรับในเรื่องของตัวเกมนะครับก็เดี๋ยวจะปิดไป กับโฆษณานะครับ Shopee ตาลาลี่ตี้ชึงนะครับขึ้นดีจริงๆโฆษณาดีจริงๆนะครับก็ตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆก็ใครที่สนใจนะครับแต่ใครเป็นคนที่หงุดหงิดง่ายผมไม่แนะนำละกันถ้าเจอโฆษณานะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมแบบรู้สึกว่าอยากให้มีเลยนะครับในการกด buy นะครับสัก179 บาทนะครับรีมูฟโฆษณานะทำได้นี่คือแบบผมว่าดีอ่ะผมว่าเกมใน chain เนี่ยมันเสียอย่างเดียวครับไม่ถึงเกมอื่นๆที่เอามามันไม่มีรีมูฟโฆษณาเว้ยเนี่ยอย่างโฆษณามาอันนี้ผมก็ต้องดูนะครับเพื่อที่รับตัวของเหรียญ BTC นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า จะเป็นเกมสายฟรีหรือว่าเกมลงทุนอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ผมขอฝากนะครับในเรื่องของการ live stream ไว้หน่อยละกันทุกวันนะครับ 2 ทุ่มขึ้นไปนะเพื่อนๆก็สามารถมาพูดคุยเกมอื่นๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเกมที่ผม stream อยู่หรือเกมที่เพื่อนๆมาดูคลิปไหนแล้วไม่เข้าใจนะครับมาพูดคุยกันได้อย่าพลาดการหาตังค์นะครับตังค์มันอยู่ทุกที่มันขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆจะจับต้องมันได้หรือเปล่าแค่นั้นเลยเอาไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายจ้า